คุณผู้ชมคะวันนี้เก๋ยังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้พามาชมตลาดแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ชื่อ กาดตอนยอนนะคะ ตอนตะตอนยอน <laughs> อันนี้จะเป็นตลาดตั้งแต่เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึงบ่าย 2บางร้านก็จะเปิดจนถึง 4 โมงเย็นนะคะ มีทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแผนที่กันก่อนดีกว่าค่ะว่า ตั้งแต่โซนไหนถึงโซนไหนแล้วคะแล้วก็มีอะไรบ้างนะคะ ที่นี่ก็จะเรียกว่าโหล่งฮิมคาวค่ะโหล่งก็คือเป็นพื้นที่โล่งกว้างนะคะฮิมคาวก็คือริมแม่น้ำคาวค่ะ ก็คือพื้นที่ริมแม่น้ำคาวนั่นเองนะคะ ก็เอามาทำเป็นตลาดค่ะ แล้วก็เป็นชุมชนโหล่งฮิมคาวด้วยค่ะ อันนี้นี่ก็จะมีเป็นแผนที่นะคะ นี่ค่ะ you are here ค่ะขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ นี่หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือตลาดฉำฉานะคะ เข้าไปข้างในดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะที่ตลาดฉำฉานี้นะคะ นอกจากจะมีสินค้าพื้นเมืองขายแล้วนะคะ ก็จะมีส่วนของเวิร์กช็อปค่ะให้ได้ paint ภาพวาดภาพหรือว่าจัดดอกไม้กันนะคะ เด็กๆก็ชื่นชอบมากเลยนะคะ คุณผู้หญิงผู้ชายก็ชื่นชอบค่ะ ที่นี่เปิดตั้งแต่ 9 โมงถึงบ่าย 2นะคะ มาทางสันกำแพงนะคะ ไม่ไกลค่ะ สามารถค้นหาได้ใน Google นะคะ เปิดเสาร์อาทิตย์ค่ะ สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมมาซื้อของสินค้าพื้นเมืองนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีร้านอาหารให้ทานด้วยนะคะ นี่ได้มาแล้วค่ะ สินค้าพื้นเมืองค่ะ เชิญชวนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ